สวัสดีครับรอกไฟฟ้าครับ ตัวนี้สภาพของใหม่อยู่นะครับ มือสอง ลูกค้าใช้น้อยครับ ยี่ห้อ Truth นะครับ รับน้ำหนักได้ 500 กิโลนะฮะ ตัวนี้ทำการ test นะครับ ขึ้นลงได้สบายเลยฮะ รับน้ำหนักได้ 500 กิโล สนใจติดต่อได้ฮะ ตัวนี้มือสองอย่างสวยเลยนะฮะ เอาขึ้นสุดๆเลย เนี่ยฮะ มีตัวหนีบแขวนแถมให้ด้วยนะครับ นะฮะ เอาลงเลย ตัวสวิตช์ control นะฮะ ใช้ไฟบ้านทั่วไปนี่แหละฮะ 2,500 บาทนะฮะ สนใจติดต่อได้เลยนะฮะ ตู่เชียงใหม่นะครับ เนี่ยฮะ น้ำหนัก 500 กิโล มีสายสลิงเต็มเลยนะฮะ สนใจติดต่อได้เลยครับ 2,500 บาท สวัสดีครับ